สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาทองคำยังคงมีความผันผวนขึ้นลงระหว่างวันค่อนข้างมาก โดยมีการแกว่งตัวระหว่างบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญถึง สองพัน เหรียญ โดยรวมตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐเมื่อวานนี้ได้แก่ยอดขายบ้านใหม่ ออกมาเพิ่มขึ้นกว่าที่คาดการณ์ ขณะที่ดัชนีภาคการผลิตของรัฐริชมอนด์และความเชื่อมั่นของผู้บริโภค ออกมาแย่ลงกว่าที่คาดการณ์ สำหรับวันนี้มีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐได้แก่ รายงานซื้อสินค้าคงทน คาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงจากเดิม ขณะที่คำสั่งซื้อสินค้าคงทน คาดการณ์ว่าน่าจะออกมาเพิ่มขึ้นจากเดิม ภาพรวมตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐค่อนข้างทรงตัว โดยดัชนีดอลลาร์เมื่อวานนี้เปิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสองห้า จุด ก่อนจะขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดเก้าสี่ จุด ขณะเช้านี้ยังคงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดแปดหนึ่ง จุด ส่วนค่าเงินบาทปรับตัวแข็งค่าลงมาเล็กน้อย จาก สามสิบสี่บาทสี่สิบ สตางค์ต่อดอลลาร์ มาอยู่ที่ สามสิบสี่บาทสามสิบห้า สตางค์ต่อดอลลาร์ เรียกได้ว่าสภาวะค่าเงินบาทค่อนข้างทรงตัว ขณะที่ราคาทองยังคงแกว่งตัว ในส่วนของราคาในส่วนของกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ เข้าซื้อต่อเนื่องเป็นวันที่สอง โดยเมื่อวานนี้ซื้อเพิ่มอีก สองจุดหกหนึ่ง ตัน ปัจจุบันถือครองที่ เก้าร้อยสามสิบจุดศูนย์สี่ ตัน ท่ามกลางนักลงทุนยังคงกังวลเกี่ยวกับเสถียรภาพในภาคธนาคาร หลังมีรายงานว่าลูกค้าแห่ถอนเงินจำนวนมากออกจากธนาคาร First Republic Bank ทำให้ธนาคารทำให้หุ้นธนาคาร First Republic Bank ทรุดลง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รวมถึงธนาคาร ยู บี เอส ซึ่งเป็นธนาคารรายใหญ่ที่สุดของสวิตเซอร์แลนด์ เผยกำไรสุทธิลดลง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อเทียบเป็นรายปี จากสภาวะหนี้สินยังคงค้างอยู่จำนวนมาก ทั้งจากของตนเองและการอุ้มธนาคารเครดิตสวิส วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำยังคงอยู่ในช่วงของการปรับฐานระหว่างบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง สองพัน เหรียญ ซึ่งโดยภาพรวมตลาดยังคงรอความชัดเจนของการประชุมเฟดในวันที่ สาม พฤษภาคม สำหรับวันนี้คาดการณ์ว่าราคาทองคำจะมีกรอบแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญ และแนวต้านอยู่ที่ สองพันห้าร้อย เหรียญ สำหรับวันนี้แนวรับที่หนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ ส่วนแนวต้าน ต้านที่หนึ่ง สองพันห้าร้อย เหรียญ ต้านที่สอง สองพันสิบห้า เหรียญ แล้วกลับมาพบกับห้างทองบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ